สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกเบลเยียมพบกับเบลารุส เกมนี้แนะนำเจ้าบ้าน เนื่องจากเกมก่อนอด 3 แต้มมาแบบปวดหัว แต่ต้องยอมรับว่าคู่แข่งในนัดนี้นั้นอ่อนชั้นลงไปมากครับ ยิ่งพวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านทางยิ่งสะดวก เพราะเกมในบ้านของพวกเขานานๆทีจะหลุดเสมอ ที่เหลือชนะทั้งหมด ยิ่งไปดูฟอร์มของทางเบลารุสแล้ว เกมก่อนกว่าจะเอาชนะทีมอย่างเอสโตเนียได้ต้องอาศัยคู่แข่งเหลือ 10 คนในช่วงท้ายเกมเท่านั้น มองแล้วเกมนี้ยังไงก็เสร็จแน่นอนครับ ลุ้นอย่างเดียวคือทางปีศาจแดงแห่งยุโรปจะยิงได้กี่ลูกเท่านั้น ซึ่งดูๆแล้วจากเกมรับของทางเบลารุส เกมนี้น่าจะโดนยิงเยอะครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางเบลเยียมดีกว่า คู่ที่ 2 ยิบรอลตาร์เจอกับเนเธอร์แลนด์ เกมนี้แนะนำทีมเยือนครับ เพราะถ้าดูจากสภาพการของทางเจ้าบ้านในช่วงออกตัว 2 นัดเก็บได้0แต้ม แถมโดนยิงไป 7 ลูก รูปเกมอะไรและโอกาสก็ต้องบอกว่าไร้ซึ่งทุกสิ่งครับ แม้ทางทีมเยือนเองจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงหลัง เพราะดันนำกุนซือมือไม่ถึงอย่างเดอบัวมาคุมทีม อีกปัจจัยสำคัญคือพวกเขาขาดกองหน้าจอมถล่มสกอร์ทำให้พักหลังพวกเขาทำประตูได้น้อยเหลือเกินครับ เลยเป็นเหตุให้ฟอร์มในช่วงนี้ไม่ดีนัก ถึงอย่างไรคุณภาพในเกมนี้มันต่างกันเกินไป ไม่มีทางเลยที่ทางฮอลแลนด์จะพลาด 3 แต้ม ห่วงอย่างเดียวก็คือพวกเขาอาจจะไม่ได้ยิงเยอะนัก แต่ด้วยรูปเกมที่เป็นบอล one way แบบนี้ลุ้นให้ยิงเข้าสบายใจกว่ายันให้อยู่ครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำฮอลแลนด์ สนับสนุนโดย 388go.com เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่ 3 ลักเซมเบิร์กพบกับโปรตุเกส เกมนี้แนะนำทีมเยือน เพราะทางเจ้าบ้านนั้นคุณภาพต่ำชั้นกว่ามาก แม้ทางทีมเยือนจะสะดุดมา แต่คู่แข่งของพวกเขาอย่างเซอร์เบีย ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรครับ ที่สำคัญคือเกมนั้นพวกเขาพลาดประตูเพราะความผิดพลาดของกรรมการล้วนๆ ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าพวกเขาจะเน้นเป็นพิเศษ เพื่อรีบโกยแต้มกลับคืนมา ยิ่งแนวรุกของพวกเขาแต่ละคนยิ่งดุจัด อาจจะขาดบรูโน่ที่ติดโทษแบน แต่มองแล้วไม่น่าจะมีปัญหา เกมที่ทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันไปเมื่อตอนคัดยูโร ทางโปรตุเกสก็ชนะไปได้ทั้งสองนัด แถมไม่เสียสักประตูครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางโปรตุเกสครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย แล้วพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ